สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับ วันนี้ก็ พอดี ตัวของเกม TeraClassic กันเพื่อน เดี๋ยวก่อนเข้าเนื้อหานะ พอดีตัวเกมเขามีปัญหาเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ 1-3 นิดนึงนะครับ คือตอนนี้ มันน่าจะเลื่อนเปิดแบบไม่มีกำหนดนะเพื่อนๆนะ คือคงประมาณแบบ พรุ่งนี้ แต่ว่าเผลอๆพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้เปิดด้วยซ้ำนะ คือวันนี้ <laughs> ที่ผมลงคลิปนะครับ จริงๆผมอัดตอนกลางคืนนะ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะลงตอนเที่ยงนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเปิดหรือยังนะ จริงๆผมกะว่าจะมาเล่น Tera แหละ แต่ว่า มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งของฮาร์ดแวร์เขานะครับ วันนี้ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ ก็คนที่ติดตาม Tera อยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ย ผมกลับไปเล่นเหมือนเดิมนะฮะ ก็ยังเล่นอยู่ ไม่ใช่ <laughs> เลิกไปนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เขามีปัญหา แต่ว่า แอบติงนิดนึงคิดว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการปิดที่แบบไม่รู้เวลาเปิดแบบนี้ มันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างเสียความรู้สึกเยอะนะผมพูดตรงๆนะครับ เสียความรู้สึกเยอะ แล้วก็เกิดความไม่มั่นใจในตัวของเกม แล้วก็ตัวของเซิร์ฟเวอร์ แล้วของผู้พัฒนาเองด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากทีมงานเร่งแก้ไขด้วยนะครับอ่ะมางั้นเดี๋ยวเรา <laughs> เริ่มของเราเลยก็คือหลักๆวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดไข่เพื่อนๆคือมันน่ะดองไว้อีกแล้วนะฮะคือผมก็มีการฟักเรื่อยๆแหละ แต่ว่าแบบช่วงนี้แบบ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ มันก็เลยทำให้แบบ เนี่ย ดองไว้เยอะนะฮะเดี๋ยวลองเปิดดูก็ได้อ่ะ1ดาวอะ น่าจะมีประมาณ100กว่าใบแล้วมั้งที่ผมดูแบบวันก่อนนู้นนะคือผมก็รับมาทุกวันแล้วก็มีปล่อยบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ โห200ใบเลยเหรอโหเพิ่งรู้ว่าดองขนาดนี้เพื่อนเดี๋ยวเราจะเปิดกันให้หมดเลยนะครับวันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนอย่าลืมตัวนี้นะ คือตอนนี้ season ของ staking เดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนะคือ season ของ staking อันเนี้ย เขามีเริ่มนับ season 2แล้วนะครับกับคนบางคนที่แบบอยากจะฝากเอาผลตอบแทนนะอย่าลืมมาแลกเหรียญนะครับแล้วก็ไป staking เลยนะนี่เริ่ม week 1แล้วนะครับ ทุกคนที่มาฝากตอนนี้เสียค่าธรรมเนียมคือ 5% แล้วนะไม่ใช่ 3% แล้วนะครับก็ เป็นข้อติงอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะลองดูว่า จะเอาหรือเปล่านะครับตอนนี้ผลตอบแทนน่าจะประมาณ100ต้นๆหรือ 140% ผมไม่แน่ใจนะวันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยว ไว้ประมาณ week 4แล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้าช่วง week 4ผมจะมารีวิวผลตอบแทนผมให้ดูว่า week 4ครึ่งเหมือนครึ่ง season เนี่ยผมได้ประมาณเท่าไหร่นะเพื่อนนะหรือไม่แน่อาจจะมาตอน25ก็ได้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มาตอนไหนดีอ่ะมาเดี๋ยว นอกเรื่องนานแล้วเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเรามา เปิดไข่กันเรียกอะไรฟักไข่ใช่ไหมฟักไข่นะฮะไม่ได้เปิดไข่ดิฟักไข่กันนะครับเพื่อนๆอ่ะมาเดี๋ยวเราเริ่มจาก4ดาว4ดาวนะฮะเดี๋ยวผมขอไป13ก่อนเลขดีจะจัดนะฮะเดี๋ยวขอเคลียร์ เศษก่อน13ก่อนนะครับไป มาจริงมาจริงผมบอกให้ คือจากสูตรที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆการเปิดเยอะนะครับมักจะดีกว่าการเปิดน้อยเสมอนะ ซึ่งก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเดี๋ยวผมเปิด30นะครับในที่เหลือจะซัดเทียร์100เลยดีไหมยาวๆนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่บ่ <laughs> นต้นคลิปนานไปหน่อยเพื่อนคือก็ถือว่าแจ้งข่าวผ่านทางนี้แล้วกันด้วยนะครับว่ายังเล่นอยู่นะ Tera นะครับ30ใบไป เฮ้ยได้3ดาวตัวเดียวเองอ่ะดูดิ โอ้โห เข็มปึ๊ดเลยอะ <laughs> แย่จัด คือถ้าใครดูคลิปสุ่มน้องแมวผมจะรู้ว่าผมแบบ ผมท้อจริงนะตอนสุ่มอ่ะ คือมันได้ยากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาอ่ะ100ใบเลยนะครับไป ยาวๆไป อีก200,000โอ้โหแย่จัดเลยนะ เฮ้ยมาแต่ว่า โหมันไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> ลิงผมไม่ได้ใช้เลยนะ ตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ตัวอื่นแยกส่วนหมดเลยนะปะแยกส่วนหมดเลยนะครับ3ดาว3ดาวอันนี้101เดี๋ยวดูได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ได้มาตัวเดียวเองนะ นี่เขามีท่ามา2นะ มา2แต่ไม่ได้เลยนะครับ โอ้คำมิฐานแต่ว่าผมรู้สึกว่าการเปิดเยอะๆอย่างเงี้ยโอกาสได้เยอะกว่าการเปิดทีละตัวอีกนะรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ อ่ะขอเปิด2ใบก่อนละกัน กำจัดเศษกำจัดเศษครับผมกำจัดเศษนะ กำจัดเศษมันทุ่นๆไปอ่ะ มา100สุดท้ายเพื่อนๆฮะวันนี้คลิปไวๆคลิปนี้คงเร็วแหละผมว่าเร็วมากอะ ถ้าไม่นับผมบ่นต้นคลิปนะอ้าว ที่ว่างในกระเป๋าเต็มหรอ โอ้ตายแล้วเดี๋ยวนะ น่าจะเต็มที่ถั่วหรือเปล่าครับหรือว่าแป๊บนึงนะขออภัยเพื่อนด้วยนะฮะ ผมว่าผมเคลียร์ไว้แล้วนะ3ดาวครับแล้วก็ ธาตุปกติไม่เอาธาตุมืดแสงโอเคครับเคลียร์ไป ถั่วก็เดี๋ยวอ่ะ ผมขอ1 2 3ดาวผมเคลียร์หมดเลยนะครับ เก็บไปแค่4ดาวนะอ่ะมาไปต่อฮะมา อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ ฟักไข่100ใบ103ใบอีกแล้วเดี๋ยวขอเคลียร์เสียอีกกันนะครับ <laughs> ต้องขอเคลียร์ก่อนมันจะได้แบบทุ่นๆไง โอเคครับอ่ะ อันเนี้ย100จริงแหละ100จริงแหละ100เป๊ะไปฮะ4ดาว4ดาวโอเคครับ ธาตุไม่เลือกขอแค่4ดาวเท่านั้นฮะ100ใบ อ่ะ3ดาวมา1ฮะ3ดาวอีกแล้ว เฮ้ยไม่มาเลยว่ะ นี่ผมเปิดไปเท่าไหร่นะ240ใบแต่ได้มาแค่ตัวเดียวนะ <laughs> ได้มา1ตัวนะ โอ้โห เข้มปื๊ดเลยว่ะ นี่ว่าเผื่อจะไม่ได้เอานะ หมดแล้วปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหหมดจริง เฮ้ย ได้ยากช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อย <laughs> ได้เข้ามาทำอะไรด้วยเพื่อนนะฮะ ตอนนี้ขนาดคุยกับแม่มดผมยังเคลียร์หมดเลยแต่ว่าอันนี้ผมเคลียร์หมดแล้วนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยเดี๋ยวรอมันเลื่อนแบบนึงนะ เอ้ย หรือหมดไปแล้ววะ เอ้ยใส่หมดไปแล้วด้วยเนี้ย หมดไปแล้วเพื่อนหมดไปแล้วนะฮะหมดไปแล้วนะสวัสดีครับ เขาคือใคร สวัสดีเอ้ยแต่ชุดเขาน่ารักจังเลยผมอยากได้วะ ชุดนี้มันทำยังไงนะ มาเดินวนด้วยนะฮะเขาเดินวนทำไมไม่รู้เขาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย อ่ะก็เดี๋ยวคงลาไปด้วยภาพแบบความวุ่นวายกันนะ <laughs> มันวุ่นวายมากเลยตรงเนี้ย ไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เราช่วยกันเรานะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์มาทำให้ละกันในส่วนของ NinoKuni นะครับยังไงก็ แล้วก็จะมีตัว quest พวกนี้เดี๋ยว <laughs> ผมยังไม่ได้ผ่านเยอะเลยนะเพื่อนนะคือเนี้ยประตู Chaos อันเนี้ย มันไม่ง่ายนะผมบอกให้มันไม่ง่ายนะมันยากนะ เพราะว่าเพื่อนๆต้องมาคอยรอดู map นะครับมารอดู map อีกว่าแบบ ไอประตูของ Chaos มันจะเกิดเมื่อไหร่นึกออกปะคือมันไม่มีสามารถเวลาแบบ คือประตู Chaos อะเวลามันไม่ตายตัวเว้ย เราต้องคอยมาดูใน map หรือต้องคอยมาตรวจเช็คในการแจ้งเตือนซึ่งอันเนี้ยผมเองก็มาเล่นตอนที่แบบ พอผมมาเล่นมันก็ไม่เกิดนึกออกปะพอ <laughs> คือปัญหามันคือตรงนี้เว้ยตรงเนี้ยอะไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่างไงใครที่ยังไม่ผ่าน quest ไหนสงสัย quest ไหนยังไงก็ พิมพ์ถามไว้แล้วกันนะเดี๋ยวยังไงผมจะมาไล่ดูไล่ตอบให้นะครับถ้าตอบได้นะแต่คิดว่าคงรู้หมดนะฮะแต่ทุกคน <laughs> แน่นจัดเลยนะฮะตอนนี้เฟรมคือแน่นมากเลยก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มันแน่นตรงนี้นะขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับผมเอ้ยผมลืมฝากนี่หว่ามีอะไรคอมเมนต์ไว้นะฮะ ขอโทษมีอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม